ถ้าเราปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยค่ะหลวงตาเราจะไปป่าหิมพานต์ได้ใช่ไหมคะ
อย่าว่าแต่ป่าหิมพานต์นี่ไปไหนก็ได้ มนุษย์เนี่ยไปได้ทุกภูมิเข้าใจนะ เวลาตายออกจากร่างเนี่ยภูมิไหนภูมินั้น ถ้าเองไม่เกิดก็คือไม่เกิดอยู่บนดินแดนที่ไม่เกิดนะใช่ไหม <laughs> ไปไหนไม่ได้ถ้าเองเป็นเป็นพรหมเออก็ยังชั่วหน่อยยังไปโน่นมานี่ได้ถ้าจะไปนะ ถ้า เองเป็นจาตุมแถวนี้นะหรือสัมภเวสีโอ้โหไปไหนไม่รอดเราก็อยู่แถวๆนี้แหละ ไปไกลไม่ได้ด้วย แต่มนุษย์นี่มีรูปมีนาม
ไปได้ไหม
ฝึกไป ก็ได้ไปอยู่กับเทวดายังได้เลย ไปอยู่กับนาคไปอยู่กับครุฑก็ได้ ไปอยู่เมืองเขาเนี่ยคนนี่แหละ ไปทั้งตัวนี่แหละ ฝึกสิ ถ้าไม่เชื่อก็ลองฝึกดู เผื่อจะได้ไปมั่งไง อย่าลืมแล้วนะ ไปเอามาเฟื่อด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ คำถามจากญาติธรรมนะคะ ทำบุญหล่อพระสร้างวิหารทานแล้วก็ร่วมบุญโดยการโอนปัจจัยเข้าบัญชีหลวงตาค่ะแต่บางครั้งเนี่ยลืมอธิษฐานสามารถอธิษฐานย้อนหลังได้ไหมคะ
ได้ อธิษฐานย้อนหลังไปถึงอดีตนู่นก็ได้ อธิษฐานไปข้างหน้านู่นก็ได้ เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต ปัจจุบันไปอนาคต
หลวงตาแนะนำคำอธิษฐานได้ไหมคะอธิษฐานยังไงคะ
ฮะ อ้าว อธิษฐานใครอธิษฐานมันนะ <laughs> ทำไมอ่ะ
เป็นเทคนิคค่ะ
เองนึกอะไรกับอธิษฐานไปเถอะ ใช่ไหม อธิษฐานแบบไหนอ่ะ อธิษฐานตอนไหน
รวม ถ้าเราถ้าเราสร้างวิหารทานมาแล้วร่วมบุญกับหลวงตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากเอาบุญเนี่ย
เออ
ไปไปทำเรื่อง กิจการเรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะจะอธิษฐานยังไงคะ
ทำไมล่ะ ไม่เห็นยากเลย อธิษฐานเอาดิ บุญกุศลที่ทำเนี่ยขอให้ถึง ครอบครัวถึงญาติโกโหติกาตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคตก็ได้เนี่ย บุญที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย
แล้วถ้าเขาอยากเอาบุญนั้นมารักษาสุขภาพของตัวเขาเอง
<laughs> สวดมนต์ดิ บุญที่เขาทำมันก็เข้ามาทั้งหมดนั่นแหละ ตอนที่สวดเพราะที่เป็นบุญไง รักษาธาตุไหม
รักษา
อ้าวก็ถูกแล้ว ถ้าโกรธนะ รักษาธาตุไหม
ไม่รักษา
ทำลาย
ทำลายธาตุ
ในสวดมนต์เนี่ยบุญที่เองทำในอดีตมาหมดเลย จิตเองควบคุมมันอยู่ในธาตุเนี้ยทั้งสี่เนี้ย สวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ปรับธาตุนั่นแหละ บางคนไม่เข้าใจ คนสวดมนต์น่ะจริงๆจังๆนั่นน่ะสวดมนต์ภาวนานี่นะ สวดจริงจริงๆจังๆนะนะ อายุนี่ยืนมากแล้ว บางคนหลายร้อยปียังอยู่ได้เลย
ค่ะ คำถามนะคะ ญาติธรรมถามมาว่า คนที่ผิดศีลข้อสามอะค่ะ และผิดศีลข้อหนึ่งด้วยอะค่ะ เขาจะได้รับผลกรรมยังไงคะหลวงตา
ถ้าผิดมากก็ เป็นคนสองเพศไง
อันนี้
ทรมานด้วยป่วยด้วย โอ้หลายอย่าง ทั้งป่วยกายทั้งป่วยใจ แถมเป็นคนสองร่างนะ รู้จักคนสองร่างหรือเปล่า
รู้จักค่ะ
รู้จักก็โอเคนะไม่ต้องอธิบาย
ค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คำนี้เชื่อได้ไหมคะ
พิสูจน์ได้เนี่ย พิสูจน์ดิ พิสูจน์ตั้งแต่อดีตก็ได้ สิ่งตัวเองทำไว้ทั้งดีหรือไม่ดีนะ ผลกรรมที่ตัวเองทำ ตัวเองเป็นตัวบันทึกเนี่ย พิสูจน์ได้ในพุทธศาสตร์พิสูจน์ทุกเรื่อง ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครูบาท่านสอนนะพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง จะพิสูจน์ได้ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าไม่เชื่อเนี่ย <laughs> มันมีหลักฐานอะไรไหมล่ะ ที่ไม่เชื่อ ทำไมคนมนุษย์นี่ทั้งเกิดมาถึงไม่เท่ากันนะ เออ ต่างคนก็ต่างมีกรรมไง
ใช่
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน
ก็เพราะกรรมเป็นแดนเกิด
ทำไมการกระทำคำพูดทำไม ไม่เหมือนกันนะเพราะกรรมไง เนี่ยถูกแล้วล่ะ คนที่จะเป็นหัวหน้าในเนี่ยยุคนี้เนี่ยเรียนศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย อธิษฐานทุกวัน ขอข้าพเจ้า รู้การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์สัตว์และวิญญาณทั้งหลาย ทางตาหูจมูกลิ้นกายตามสภาพความเป็นจริงทุกวินาที ตลอดชีวิต
อื
จำได้ก็จำจำไม่ได้ก็แล้วไป
ม ค่ะ
จารทุกวันเอาไว้สวดทุกวันแผ่ทุกวัน ทำจิตให้เป็นบุญทุกวันอนาคตห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยมองแล้วขาดเลย มองไม่ชีเนี่ยขาดเลยนะ อนาคตไม่ชีต้องผอมแน่นอน แน่นอนผอมแน่นอนนะฮะโดนไฟเข้าไปเนี่ยผอมเข้าไปเนี่ย <laughs> เอาเนี่ย เรื่องจริงนะเนี่ย นะขอให้คลื่นกรรมฐานอยู่ตลอดเวลานะ เป็นตัวประคับประคอง ท่านมีอยู่แล้วในโลกเนี่ยเข้าใจไหม เพียงแต่ทำจิตเนี่ยเราเข้าไปที่ใจสนานาคมเข้าไปที่จักรพรรดิ ใช่ไหมเข้าไปที่หลวงพ่อ ก็บริกรรมไง คลื่นเหล่านั้นมีโลกธรรมไง ใช่ไหมที่ท่านฝึกมาแล้ว ก็เหมือนพระพุทธเจ้าอะ เวลาเรามองรูปลักษณ์ของพุทธะ มีความรู้สึกยังไงอะ ท่านเป็นแก้วอะ แต่มามองรูปโพธิสัตว์เนี่ย มันก็ต่างกัน เพราะโพธิสัตว์ในบารมีท่านยังวิ่งอยู่เลย ท่านยังไม่รวมไง มันก็ยัง นามธรรมอย่างคุดเนี่ย ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยเรามองเราก็สัมผัสท่านได้อยู่แล้ว เราก็ต้องโทรจิตกับท่านได้ จริงไหมล่ะ
จริง
เอองวดหน้าตรงๆนะบอกบอกท่านเลย ไม่ต้องกลับ บอก
ไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่ต้องใกล้เคียงด้วยค่ะ
ไม่ต้องกลับมาไง
เอาตรงๆเลยค่ะ
ไม่ต้องกลับมา <laughs> ไม่ต้องกลับมา
ทำไมพี่คุดถึงมีกำลังขนาดนั้นคะหลวงตา
อ๋อ คุด คุดในยุคนี้มันคุดมันเป็นโพธิสัตว์เข้าใจไหม ตำแหน่งมันนี่ไม่ใช่ตำแหน่งใครเข้าใจไหมไม่ใช่ ตำแหน่งพุทธเจ้าตำแหน่งพระปัจเจกตำแหน่งพญาครุฑยักษ์นาคแม้แต่ตำแหน่งในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นของใครไม่เอา
ไม่เป็นค่ะ
โอ้โหไม่เป็น คุณมีสิทธิ์ในตำแหน่งนั้นทั้งนั้นนะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ข้างหน้าถ้าคุณฝึกอะ ท่านบอกเอง จะเอาใหญ่ชาติเดียวไม่ได้ท่านบอก เองต้องอธิษฐาน ใหญ่ทุกชาติ เองเป็นนักบวชเองต้องใหญ่ เองเกิดในหมู่บ้านเองต้องใหญ่ในหมู่บ้าน <laughs> เองเกิดอำเภอเองก็จะใหญ่ในอำเภอเจ้าเข้าใจไหมเออ ท่านเรียกว่า <laughs> ท่านให้สอนว่าข้าสอนให้เองเวียนว่ายตายแก่เขาจะเป็นผู้นำ แต่ไม่เป็นผู้นำ ถ้าเองผู้นำแล้วเองก็จะ ไม่เดือดร้อนในยุคของเองอยู่เองยุคเองเกิดเนี่ยรับรองเลย อุดมสมบูรณ์ท่านบอกเองฝึกไว้เถอะ ไอ้มนุษย์ในโลกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันหนีจากเองไม่ได้หรอกท่านบอก พอภพทั้งสามมันจะไปไหนท่านบอกมันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ด้วยกันนี่แหละ <coughs> ยกเว้น ไม่เกิดแล้วนะคือไม่เจอกันแล้วล่ะ ฉะนั้นแม่ชีไม่ต้อง ไม่ต้องอธิษฐานนะเจออยู่แล้วล่ะข้างหน้า ไม่ต้องอธิษฐานตามใครทั้งนั้นน่ะเจอหมดละ <laughs> ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอ
ค่ะ